แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยมาอยู่กี่วันละหรือกี่เดือนละ
หลายวันแล้วพี่เป็นสัปดาห์แล้วถึง
สัปดาห์ได้แล้วมั้ง
อ๋อ
รอสถานีสร้างยังไม่เสร็จเลย
เออพี่ไปได้แล้วนะปล่อยมาไว้ในนั้นแหละ
โอเคก็ได้ไปพวกเราไป
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไปพี่สกายไป
เซนครับ Official
แล้วพวกมึงจะคุยอะไรกันดีวะ
คุยเรื่องหมอไฟ
อ่ะเอางี้เดี๋ยวพวกกูจะเงียบพวกมึงสองคนอ่ะข้างหลังอ่ะเต็มที่โอ้เมืองใหม่เป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหพี่ดิมเลือกได้ดีเนี่ยสตูดิโอนี่อะไรอย่างเงี้ย
จะไปพี่
นี่นั่นแล้วก็มา
พี่สาวยังจำเลยตอนนั้นน่ะ
พวกมึงสองคนอ่ะปั่นกันเลย มา3 2 1
เฟรมดูดิเมืองใหม่แม่งโคตรดีเลยว่ะ
ใหญ่เลยเขาพี่ว่าใหญ่เลยพี่คือว่า
พี่แกเลือกถูกกันเนี่ย
เออคือว่าโคตรใหญ่เลย
เสาไฟมันติดทุกสองหลาเลยเนี่ย
อ้าวเขาอัดกันอยู่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้มิว
อ๋อลืมปิดไมค์
พันผู้แตกเอาไหมครับผมเอาแบบเมื่อกี้นะเอาแบบเมื่อกี้นะ
ได้
ได้ครับ
ใหญ่มากเลยพี่ใหญ่มาก
มีมุกนิดนึงต้องมีมุกนิดนึง
ใหญ่ เมืองใหญ่
จะคนตัดใส่สนุกเลย
ดีแล้ว test เสียง
ไม่ได้ล็อกอะ
ไม่ได้ล็อกเหรอล็อกเลยก็ได้ฟังเสียงก่อน
โอ้น้ำมันไหลเป็นน้ำเลย
ดีแล้วจะได้หาเรื่องเติมน้ำมัน
ท่านนะครับ วันนี้ชาวโปรโมทเซิร์ฟ มาเอาเลยนะ3 2 1 action
เฮ้ยเฟรมเมืองใหญ่เอ้ยเมืองใหม่ใหญ่เนาะ
เออโคตรใหญ่เลยพี่แบบ
มาเดี๋ยวก็ติดตลกเลยกู
คือโอ้โห
เมืองนี้ค่าไฟมันเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหติดทุกสองหลาเลยเนี่ย
เอ้ยพวกมึงแวะไอ้นี่ก่อนไหมร้าน MFC เนี่ย
อ๋อ
ได้พี่หิวพอดีเลย
อยู่พอดีเลย
หิวกันยัง
จอดรถไหม
พี่เลี้ยงนะเลี้ยงนะ
เออเดี๋ยวเลี้ยง
ที่จอดรถอยู่นู่นอะทางขวาที่จอดรถนู่น
โอ้โหจอด เมืองเลยวะเนี่ย
จอดพี่ดิมเลี้ยงเอาไว้
ไปเลี้ยงเดี๋ยวเอากุญแจก่อน
กุญแจรถ
ไป ตามสบายกำลังหิวพอดีเลย
พี่ดิม
ไปตามสบายพัก
ไม่เดี๋ยวใหญ่จริงแต่มันก็ดีอ่ะเพราะเราอยู่สตูดิโอมันก็ต้องออกมาหาอะไรบ้าง ไอ้เปิ้ม มึงหรือเปล่านี่ใช่มึงไหม
ใช่ไหมยอมผมเอาใช่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่จะเหนื่อยทำไม
เอาโทษทีไอ้เฟรมแฟนเองอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
เนี่ยแฟนเองนะเว้ยพี่จำได้เว้ยนี่มันแฟน
พี่จำ
ไม่เคยมีอ่ะ
จะเนอร์วินเนอร์หมดเลย
เอาไอ้ปื้มมาไม่ใช่ไอ้ปื้มมึงมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อผมมาเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะพี่เห็นว่าพี่น่าเห็นรู้สึกว่าพี่จะมาเช่าสตูดิโอนี่ผมก็เลยมา
ไม่เช่าซื้อเลย
เอาซื้อเหรอ
ใช่
ใครบอกเช่าวะมันถือดักทืบแม่งเลย
แล้วจะมาทำงานกับพี่ไหมเนี่ย
ได้พี่ได้
เออแล้วเดี๋ยวค่อยลาออกที่นี่แล้วกันเออแล้วพอรู้ไหมว่าที่นี่มีใครมาแล้วมั่งอ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ก็ได้ตรงบ้านนอกก็เริ่มมีคนมาแล้ว
เอ้ยอ๋อได้แต่รถโอเค
เดี๋ยว
ค่อยนำแล้วกันเดี๋ยวนะ
รับอะไรดีครับผม
อ๋อเอาไก่เอาชุดจุใจครับผม
โอเคครับ
มึงไปทำงานอะไรนะพี่สกาย
เอาตังค์ให้
เฮ้ย
เอานี่เอาใครจะ
พ่น
ไม่ห้ามเลย
พ่น ปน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 
เดี๋ยว
โอ้ยแม่งอูเล่น GTA ด้วยเนี่ย
ทำอะไรกันอ่ะ
เอา
เอาไปวางคืนเอาไปวาง
ดีมเข้าไปทำอะไรข้างในอ่ะ
เอาก็เมื่อกี้เห็นคุณสกายเข้าไปข้างใน
เอ้าอะไรเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
มีผีอีกแล้วมีผีอีกแล้วเพิ่งมาแท้ๆมีผีอีกแล้วไม่มีสิเท่าไหร่ชุดจุใจเฮ้ยชุดจุใจเท่าไหร่เดี๋ยววางให้
10 เหรียญเงินเว้ย
10 เหรียญเงินโอเคก็ได้อยู่อ่ะไป10 เหรียญเงิน
โปรโมชั่นเหรอครับเนี่ย
ชุดจุใจเอา
ไก่ไหม
เอาไก่สิ
ก็หยิบอยู่รีบไปไหน
ครับพี่ครับครับครับ
โอ้โหจุใจเลยแหละ
จุใจ
ไอ้เยี่ยมไก่
มึงกินถึงคอเลยพี่เนี่ยถึงคอเลยอ่ะคอไปกินโอ้โห
อ่ะไปแบ่ง
ผมครับ
คุณสกายมึงจะเอาไหมเนี่ย
เอา
เฟรมแบ่งให้แล้วไป เพิ่มนำขับนำด้วยเด้อไปทุกคน
กันดีกว่าทุกคนเอาไก่กินในน้ำ
เฮ้ยถ้าพวกมึงไม่มีบ้านเนี่ยมึงอยู่อพาร์ตเมนต์ได้เนี่ย
พี่ดิมเช่าให้ไง
อพาร์ตเมนต์เหรอพี่
ไม่เช่าเงินเดือนนั่นแหละเอาออกคุณสกายขึ้นกันนั้นใช่ไหมเอาพวกมึงขึ้นมา แป๊บนึงนะแป๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่ไอ้ปื้มรีบไปไหนเนี่ยอ่ะไปมีใครมาแล้วบ้างที่เนี่ย
เนี่ยหลังแรกเนี่ยหลังแดงเลยเนี่ยงามสง่า
งานไหนวะอะไร
ได้แบบนี้รู้สึกว่าพี่ซอสเนี่ย
โอ้โห
หลังพี่ซอสโอ้โห
ซอสเหรอเข้าไปทักมันก่อนไหม
วันแรกรู้สึกว่าน้อยกว่านี้นะ
แล้วมันทำงานอะไรหรือเราทำงานที่สตูเอาไปหามาที่ปั๊มดิ ปั๊มอยู่ไหนอ่ะ
ว่าจะปล้นบ้านหน่อย
ไม่ปล้น
ขึ้นมาไปปั๊ม
อ๋อนี่ไงเจอแล้วปั๊มอยู่นี่
เอาล่าสุดรถผมกลายเป็นของพี่สกาย
เดี๋ยวเฮ้ยไอเดี๋ยว
คุณ
พวกมึง
คุณจ้าคุณนั่นน่ะ
ครับ
มึงมาเป็นยามตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นตำรวจไม่ใช่ยาม
เอาตำรวจ
มาประกันตัวครับมาประกันตัวพี่ผมครับ
ไหนวะใครอยู่ข้างในวะ
ไอ้ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยประกันทุกคนเนี่ยเอาเข้าคุกเลยเนี่ยคนเนี้ย
เดี๋ยวมึงมาเป็นตำรวจมึงนี้แล้วมึงไม่ทำงานกับกูแล้วเหรอ
ทำแต่ว่าสตูยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ
ไปด้วยไง
อ๋อสตูอยู่ตรงนี้ไงยังไม่เสร็จเลยแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยมาอยู่กี่วันละหรือกี่เดือนละ
หลายวันแล้วพี่เป็นสัปดาห์แล้วถึง
สัปดาห์ได้แล้วมั้งรอสถานีสร้างยังไม่เสร็จเลย
พี่ไปได้แล้วนะปล่อยมาไว้ในนั้นแหละ
โอเคก็ได้ไปพวกเราไป
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไปพี่สกายไป
ได้รถฟรีด้วย
ขังแม่งไว้เนี่ยแหละ
เปิดแม่งพี่
โอเคไปละปั๊มอยู่นี่เองปั๊มเอ้าอ๋อนี่ไงซอสมึงเปล่าวะ
เอาพี่สวัสดีครับ
เอ้ยทำอะไรวะนั่นน่ะ
อ๋อก็นั่งเฝ้ากะ
ทำอะไรอ่ะได้เงินเยอะเปล่าวะ
พี่เป็นเจ้าของปั๊ม
ใช่ครับพอดีไม่มีคนมาทำงานเลยก็เลยต้องทำเอง
อ๋องั้นไหนๆก็ไหนๆละเติมน้ำมันให้หน่อยดิซอสเท่าไหร่อ่ะ
ฟรีฟรี
เต็มถังเท่าไหร่
100ครับพี่
100มันเมืองนี้มัน จ่ายไป
มันค่า KFC ป่ะ
ใช่ที่กูจ่ายไปเมื่อกี้แหละคุณสกาย
โอ้กินฟรี
มันก็เหมือนดีมจ่าย
ใช่อ่ะ
ครบยังครบยัง
เดี๋ยวสี่ปื้มกูชนไอห่าพอดีเนี่ย
ดับเครื่องด้วยดับเครื่องด้วย
ดับเครื่องเอากุญแจคาไว้ก่อนก็ได้เติมครับเติมครับ
ระวังตุ้มเด้อ
แถวนี้มีใครที่เราพอรู้จักอีกไหมอะซอสที่เนี่ย
พี่เคยไปตรงไหนมาบ้างแล้ว
ก็สถานีตำรวจไปมาแล้ว MFC ไปมาแล้วบ้านเองก็ไปมาแล้วด้วยแล้วก็เนี่ยที่นี่
อ้าวพี่เราไปดูบ้านคนอื่นยัง
บ้านคนอื่นเดี๋ยวว่าดูทีหลังอ่ะแต่มีใครทำงานอะไรตรงนี้อีกไหมแบบเองอ่ะ
อ๋อแถวริมสระเอ้ยริมหาดมันมีร้านหนึ่งพี่มีของดี
รอเดี๋ยวไปพี่พวกพี่รู้จักใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนเด้อเดี๋ยวมาอีกทีนึงโอเคเจอกันไปขึ้นมา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาแวะใหม่
พี่สกายนั่งอย่าง
ได้ครับผม
แน่นอน
เฮ้ยตำรวจอะไฟเปล่าเดี๋ยวครับ
มาลงมาดีกว่ามา
เจนครับตำรวจครับ ตำรวจ จากตัดต่อนี่ไปเป็นตำรวจซะแล้ว
แล้วเราอะ
รถแรงกว่าเว้ย
นี่ไงเนี่ยศัตรูเราแต่ยังเข้าไปไม่ได้ยังสร้างไม่เสร็จโอ้ เสร็จประมาณ80 80 90% แล้ว
พี่เวนมีคนมาหาเฮ้ยเตือนเฮ้ยเตือน
นั่นไอ้วินเลยนะลงรถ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 
เตือน
ล่าสมุนไพร
หมาล่าสมุนไพร
ร้านบูดไปพี่
เน่าแน่เลย
มึงมาถึงขั้นนี้เหรอเนี่ยวิน โอ้เฮ้ยเสิร์ฟหน่อยดิวินเร็วหิวอ่ะ
ทำไมวินไม่พูดเลย
เสิร์ฟเลย
เอ้ยพูดไม่ได้อ่ะพูดไม่ได้อ่ะพูดไม่ได้
เป็นใบ้เหรอเฮ้ยวิน
พูดไม่ได้อ่ะ
ใบ้แดกแล้วเฮ้ย
เอาอะไร มือได้เลย
เขาอาจจะหลับอยู่
ไม่อยู่ใช่ไหมปล้นเลยละกัน
แป๊บนึงครับคุณลูกค้าครับผม
เร็วๆหิว
หิวกินอะไรพี่
กินอะไรก็ได้โอ้เป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลย
พี่เป็นใครเหรอ
นี่พี่ดีมเลยนะพี่ดีมเลยนะ
คุณเป็นใครเหรอครับเนี่ยอะไรมึงเนี่ยมึงใครเนี่ย
เร็วๆเอาเร็วๆมาล่าหน่อยเร็วๆ
พี่รู้ป่าวว่าหมาล่าผมอร่อยมากพี่เขาเอาหมาล่าผมไปทำซีรีส์ด้วย
ไม่อะเฮียหมาไม่แดกเฮีย
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรยังไม่เคยกินเลย
นี่พี่ร้าน
รีบทำไม่รีบทำรีบทำไม่รีบทำเอาทุกคนขึ้นไปนั่งเดี๋ยวกูเลี้ยงเองวันเนี้ย
เฮ้ยนั่นอันนี้
สุดยอดนั่งเลยหัวโต๊ะจ่ายนั่งข้างๆเดี๋ยวกูจ่าย
นั่ง
ตรงนี้แหละ
เชิญคุณสกายก็นั่งสีปื้มมานั่งเร็วๆปื้มเลี้ยงเว้ยไก่ยังไม่ทันแดกเลยกินหมาล่าซะแล้วเอา
ได้โอ้ไอเบมไอเบม
เอาไปก็อยู่ตรงนั้นเฉยนี่
เฮ้ยมาล่านานจังวะเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยนี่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 เจ๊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 อันนี้ของฝั่งนู้นของอันนี้ของพี่ของอันนี้พี่พิเศษเลยอันนี้นี่อันนี้
โอ้ย
ให้กูไม่ใช่ควายชิบหาย
ไม่
เอาอุ้ยนี่ของนี่เดี๋ยวพี่เก็บไว้โอ้ขอบใจมาก
เอาพี่นี่พี่เรามาตำรวจนะพี่ตำรวจเมืองนี้แม่งดุไอ้เหี้ย
เฮ้ยถูกกฎหมายแล้วคิด
รู้จักเรา
เป็นใบได้
นี่มันกัญชาไม่ใช่ท่อมชิบหาย
เอา เฮ้ยตำรวจอยู่นี่เปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้วินเดี๋ยวไอ้วิน
ว่า
ยังมีใครที่แบบว่าพอรู้ไหมว่าเมืองเนี้ยแบบไอ้ที่ดีเคฟิล์มอ่ะมีใครยังอยู่ที่นี่อีกไหม
พี่ผมมีเรื่องจะบอกพี่
ว่าไง
ออมสินจมน้ำตายแล้วพี่
ฮะ
ออมสินออกมาตกปลาพี่แล้วออมสินก็หายไปเลย
จมน้ำตาย
มึงดูแฟตแจ็คมากเกินมันเนี่ย
พี่ลอง
จริงปะเนี่ย
พี่ลองว่ายน้ำพี่ลองวิ่งลงน้ำดูพี่เผื่อพี่จะเจอออมสิน
แล้วมันจมน้ำตายแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วนั่นใครอ่ะ
ฮะผีออมสินพี่ผีออมสินแถวนี้ผีเฮี้ยนพี่
บ้าหรือเปล่า
ว่าทำปะ
นู่นเขาอยู่นู่นพี่
เอาแล้วแยกร้านกันเหรอ
เปิดร้านแข่งกันเหรอ
เขาไปขายเสื้อผ้าครับ
โอ้พี่
เฮ้ยได้เช็คพี่ออมสินหน่อยไปบอกแป๊บนึง
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่มานะ
เพิ่มกันไปเปล่า
ไปเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาไม่ได้เจอกันนาน
เอ้า
เปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย
ได้ข่าวว่าตายแล้ว
เออ
คนตายมันพี่วินไม่ใช่
พี่ออมพี่ออมพี่วินแช่งพี่ด้วย
เออนั่นแหละ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตายไง
โอ้โหเออออมสินพี่ซื้อเสื้อหน่อยเดี๋ยวเอาเสื้อสีม่วงอ่ะ
สีม่วงเหรอพี่งั้นแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะ
โอเคครับไหน
หมดแผงเลยพี่
โอ้ยแต่เสื้อสวยนะไปรับมาที่ไหนเนี่ยออมสินฮะ
ตัวนี้สวยพี่สีชมพูเนี่ย
เฮ้ยบ้าหรือเปล่า
รับมาจากห้องผมแน่เลย
พี่หนู มีสีม่วงอยู่สองแบบอะ
ไหนแบบไหน
มีเสื้ออย่างนี้สีขาวเปล่า
เอาอันนี้
โอเค
พี่ออมสินมีชุดป่ะตอนนี้ผมเหมือนกินสกรีนเดินได้แล้วเนี่ย
ตัวละเท่าไหร่ครับขายยังไงครับ
โอละ50 บาท5 เหรียญเงิน
5 เหรียญเงินผมมีแต่เหรียญทองอะตอนเนี้ย
งั้น
นี่ผม
จ่ายเฮ้ยเท่
อ้าวพี่ดีมาไป
นี่
พี่ดีสวยว่ะตอนนี้สวยจริง
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไปพี่ดีไปดี
ไป
รถ
เดี๋ยวไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนเฮ้ย
แล้วเจอกัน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 
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยว
โชคดี
ไปไหน
เอาเฟรมตกรถบีบเฟรมตกรถ
เอาโอ้ยไอ้หำน้อยอยู่ไหนเนี่ย
บอกแล้วเข็มขัดไม่รัดหรอกเฟรมโอ้
แวบ
ทำใครดีพี่
แวบมันอยู่ไหนกันหมดแล้ว
เฮ้ย
เว้น
กัญชาหอมจังเลยกัญชาร้านเราโอ้ย
โอเคขอบคุณครับเสร็จแล้วครับใครจะไลฟ์ต่อก็เตรียมได้เลยครับ